รถชมวิวบน Pecado กันนะครับว่า นี่ครับ
เฮ้ย
Taking off soon.
วันนี้เราจะพามาทำคลิปขึ้นเขาครับ
Be prepared.
ทำคลิปขึ้นเขากันใช่
มี
โน่นโน่นหน้าบ้านโน่นตรง Pecado นู่นมีรถ ฝึกกว่าจะหามุมขึ้นได้เนี่ยโอ้โหวิ่งไปวิ่งมา มีรถบ้านตรงนั้นตอง
เจอเลย
ตู้ไปได้ป่าวะ รถตู้ก็น่าจะได้นะ เอารถตู้ไปดันน่ะ ตองรถตู้ไป เฮ้ยตรงนี้มีอีกคันหนึ่งว่ะตองเอารถกระบะนี้ก็ได้เนี่ย ข้างหน้าเนี่ย เมื่อกี้วิ่งมามองไม่เห็น อ่ะตองเอารถมา ไปไปขึ้นคันนู้นเลยไปขึ้นคันนู้น เฮ้ยเฮ้ยไหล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 บ้า
จะหล่นแล้ว
แม่งมันจะไหลเปล่าวะ ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยไปด้วย ตายแล้วใช่ไหม มัน
น่าจะได้แล้วขึ้นมาเลยลองขึ้นมาดิ
ได้แล้ว มันขึ้นไม่ได้ดิ
ลองขึ้นมาขับเลย
มันขึ้นไม่ได้ มันสูงไปแล้ว มันต้องถอยลงมาตอง
ปล่อยใช่ไหม
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยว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 อยู่แบบนั้นแหละอยู่แบบนั้นแหละอยู่แบบนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปเอง เฮ้ยได้แล้วสลับสลับสลับ
รถรถตู้ขึ้นไม่ไหวแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
รถตู้ขึ้นไม่ไหวต้องรถกระบะอย่างเดียว แค่เพิ่งฝึกได้เมื่อกี้เนี่ยต้องทำวิธีไหนแม่งก็ขึ้นไม่ได้เอารถคันเดียวมาก็ขึ้นไม่ได้ มันไม่มีมุมขึ้นไงต้องมีมุมนั้นมุมเดียวไงที่ขึ้นได้อะ
สวยกว่าผู้หญิงอีก กะเทยส่ำน้อย
เอาละ เอารถตู้ขึ้นเอารถขึ้นมาได้แล้ว
สาวส่ำน้อย
เอ้ามีรถมาเปล่าอ๋อไม่ใช่
พี่รถพี่ เราจะมาเอารถชมวิวบน Pecado กันนะครับ ว่า นี่ครับ
เฮ้ย
ยิงอยู่ข้างล่าง ไปยิง
ลองลองมันยิงดิจะงงเปล่า
เออไปยิงมันดูดิ พี่ไม่มีปืนนะ มีปืนอะไรมั่ง
ปืนสั้นเนี่ยไม่รู้โดนหรือเปล่า
มี มีปืนอะไรมั่ง
ปืนสั้นอันเดียวเนี่ยยิงดิ
ยิงเลย ยิงทีละนัดเลย ยิงเลย
ยิงไหมอ่ะ
ยิงเลย
มีโอกาสตลอด
มันอยู่ไหนวะ
แล้ว มันไม่ใช่บอทไม่ใช่เหรอ เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย
Marked a location.
เสื้อสีทองครับพี่
อืมไม่รู้ ไม่รู้บอทหรือเปล่า น่าจะบอท
บอทบอท
เมื่อกี้มันยิงที่ power grid อะ เอ้าเนี่ยครับ รถเราเอาขึ้นมาได้แล้ว ผมไม่รู้นะว่าใครทำขึ้นได้ยังนะ แต่ว่าผม ผมก็ลองมาหลายรอบแล้ว แต่ผมก็เอาขึ้นมาได้ มันน่าจะมีคนทำขึ้นมาได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีคลิปหรือเปล่า คือซุ่มได้รอบเลยนะครับ ตอนนี้ มองตรงไหนก็ได้ Pecado เนี่ย ถ้าวงมาจบแถวนี้เนี่ยคือแบบ เจ๋งอะ เอาขึ้นมาได้แต่ต้องใช้เวลาหน่อย ตรงช่วงตอนขึ้น ว้าว เมื่อกี้มันก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรนะ เอารถมาแล้วก็ขึ้นนี่
รถผ่านไปเมื่อกี้มันไม่ไม่แวะกลับมา
มันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ไม่ได้ยิงหรอกมั้งยิงอยู่ตรงเนี้ย
มันรู้หรือเปล่าว่าอยู่ตรงไหน เมื่อกี้บอทนั้นตายยัง
จัง อยู่แถวนั้นแหละลงไปหามาเดี๋ยวขึ้นมาใหม่
ป่ะขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ละ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
เนี่ยเก็บศพเนี่ยมีอยู่ มาแล้วมา